ซ่อมได้ปะ
อย่างงี้ต้องใช้ใช้วิชาตั้งแต่ปวส เก๋าเหรอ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 เก๋ามึงอะ
ลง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 เลยเออไปเสร็จแล้วเนี่ยมาดิหน่อย
เอาไปรถเร็ว
ไหวเสร็จแล้วเพื่อน
ไปคันเดียวหรือไปสองคัน
ไปด้วย
มาขึ้น
เปิด
Deja vu, it has been the big show. I got by the big but the wall, the like get the door.
อย่าดิ อย่าดิ
ไอสัตว์ต้องหุ้มมาส่งจ้า
ออกขวานะ ไปถึงแล้วไปถึงแล้ว มามามาเฮ้ยตกใจหมด
เฮ้ยใช่เหรอไอ้เจมส์
อะไรอ่ะ ไม่ไปอีกไปอีก เฮียเลือดเราเหลือน้อยนะนุเราต้องหักเราต้องมีมีที่คุบเลือดอยู่
ไอ้เจมส์ไปไหมเนี่ยไปซ่อมไหม
ไม่ถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วเนี่ยหน้า
ไปดิลงดิลงดิ
ไปไหมเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 พี่เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กูหนีไอ้สัตว์
ผีตัวเหี้ยอะไรเนี่ยผีตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยดีดีดูผี
แต่อยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้วกูไปแล้ว
กลับไปใหม่ดิกลับไปดูกลับไปดูเราต้องไปซ่อมว่ะมันมี quest quest เดียวไง
แล้วมึงกับกูมีปืนไหมมีแต่มีแต่ประเจนอะฟาดแม่งเลยไหม
เออผมบวชมาเด็กช่างเขาศิลป์น่ะ
ฉันไม่ไหวแล้วเหี้ย
เออไปเพื่อนไปไป
แม่ง
เออดูกูจะขึ้นมาด้วย
เดี๋ยวกูชนแม่งก่อนเลยปะ
มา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 ถึงแล้วลงพร้อมกัน มาจอดเลยแม่
ต้อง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 เครื่องกัน
ลงเลย มาดิ
หมาไอ้สัตว์ตัวไหนไอหมาตัวไหนเก่ง
ไกล
มา
เออไหนวะ นี่ไงนี่ไงมาดิโอ้ยโอ้ยมันตีเราจริงว่ะ
มาดิ มาดิ มาดิ
เอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย
มาดิ โดนกูโดนกูโดนกูล่วงล่วงไอ้สัตว์เก่งเก่งเหรอเก่งเหรอมึงเก่งเหรอมึงหมามึงเก่งไอ้สัตว์นรกอืมอืม
ตาย ไหวมันเอ้ย โดนโอ้ยโอ้ยมันไม่ได้มันไม่ได้
ไปซ่อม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 
จริงกูรับกูรับก่อน โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยไฟปลาสถิต
ไอ้เหี้ยมันคุยอ๋ออ๋อนี่ของของของ
ขอขอขอเก็บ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  เฮียเฮียจริงกูเฮียด้วยเนี่ย
แต่มันไม่น่ากลัวนะผีอะ
เออแต่ว่าแต่มันจำสแกร์นะกู
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยลูกขี่ไปลูกขี่ไป
ขี่ไม่ได้
นี่
เราจังแตกแน่เลย
ลงลง ลงเพื่อน นุ
เฮ้ยแม่งมาว่ะ
นุ ผีมากูช่วยโอ้
นี่ไงสตันสตันกูสตันกูสตัน
เอาดิ นี่ไง ตีกูตีอยู่ตีอยู่ ตายโอ้ยกูโดนกูโดน
โอ้ย
ผีกบไอ้เหี้ยผีกระปะ
ไอ้ผีกบไอ้เหี้ยไอ้ผีกบเล่นกูอ๋อ จะตายว่ะเจม ไอ้เหี้ยมีแค่ประแจไอ้เหี้ย
ตายตายตาย ไม่เห็นมันหายากกูเลยเอาแม่ง
กูแดงไอ้สัตว์
มามามา
กูสีแดง เอ้ยเอ้ยอย่ากูดูหลังให้กูดูหลังให้อะไรเลยเลย
โอ้ยโอ้ย ใจเฮียอยู่อ่ะอนุนุ
โอ้
ยิงเตะโดนปาก
โหยิงดีชิบหาย
เฮ้ยแต่ได้ได้สองร้อยเหรียญแอกเลย
เดี๋ยว
ไม่เติม ดูเลยดูดูเพื่อนกูนี่ไอ้หมา
ไม่ใช่กู
กูกูกาเล็กซี่หมาด็อกอะ ไปไปดิ
ไอ้แต่เอ้ยทำไมวิ่งเร็วอ่ะ
ไป
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งไวจังวะเฮ้ย
โป
เฮ้ยเดี๋ยว
โป
ฮะ
โปเอียนโป เอียนโป รายงาน
เฮียโอย
ไอ้เหี้ยโป
มันมีชื่ออยู่นุมันมีชื่ออยู่
การโกง ฉันรายงานแล้วแฮกเกอร์เออสวย
มึงแฮกเกอร์กูหมายถึงอ่าโกงการโกง
ถ้าดูดิมันแย่งบอลเราไปตั้งแต่เรายังไม่เคลียร์เลยอ่ะ โอ้ดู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  โอ้นี่อะไรเลย
รู้แล้วทำไมทำไมพวก
เฮ้ย
ฝรั่งเศสปะไม่รู้วะกูเห็นกูเห็นในกูบนหัวไม่ชัดอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเราเราแบนไปแล้วอ่ะ มึงแบนไปยัง
ดูดิมันเอาบอลจากเขตเราไปแล้ว
มันรายงานว่าแฮกเกอร์เหรอ ส่งอีก
โอ้ มันวิ่งไปแล้ว กูบอกอะไรสัตว์อีเหี้ย
โอ้เจ๋งสนุกไม่ไม่สนุกเลยเบเบดปะเข้าไปดินี่เปอร์เซ็นต์เรตติ้งมันเยอะ
มาดิ
โอ้เบเบดเก่ามากนะ
อ่าหนึ่ง
ก็กูบอกให้มันกดอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โกชูด
มา มังกรไปเลยเอาไอ้เชี่ย
ตายแล้วดิเอาดิไปไหน
เอากูแพ้เหรอ
เอาโอ้ทำไมมันอ่อนดอยอย่างวะตายง่ายจัดเลย
ไอ้กูจะใช้ท่าเพกาซัสอะที่มันขึ้นไปอะแล้วก็ลงมาแบบปุ้งเคยเห็นไหมมา
อ๋อมันมี ยู พี หมกเหรอ
โอ้ย
โอ้ยอยู่ไปดิ
ไปเลยเพกาซัส
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโดน มาดิ เอ้ย
อ๋อไอ้กูแพ้
ออกนะ กระจอกอ่ะออกเลยเกมเหี้ยเลยแหละเอาอะไรดีอะเนาะ
ทำไมมันแปลกๆวะ ทำไมมัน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 บินไม่ได้อะ
เฮ้ย
เชี่ยอะไรอะ
กูหาอยู่อันที่มันไม่น่ากลัว
ไอ้เจมไอ้เชี่ยแม่งมีพลังแฟนตาซีด้วยสัตว์เบเบ้มันอะไอ้เชี่ย
ลุกลุก ออกเล่นนานนะดิ
พ่อมึงแถวบ้านกูยังเล่นลูกข่างเลย
เพื่อนกูบ้าเลย
เขามีพลังที่สุดยอดแกงกาสู้เลยค่ะทำในตาตาตาลาดไม่เคยจะกลัวเลยต้องทำเกินคนอาจารย์ในไปในไปในการในไอ้พ้นเป็นเจ็ดแล้วดูดิใครตกป่าแม่งมีตังห้าแสนกูมีอยู่ศูนย์บาท
เฮ้ย ฉันอยาก ฉันอยากหาสิ่งที่ฉันจะ
เฮ้ยกูมีอยู่สี่ร้อย แล้วกูต้องทำอะไร
โอ้โหเขย่า
แล้วกูกูต้องทำไง
นี่ไง เขย่าไงตาม
แล้วกูต้องเขย่าหน้าจอตัวเองกัน
กดกดไม่ใช่หน้าจอมึงคลิกคลิกคลิก
ขี้ก่อ
เอากูตกไอ้เหี้ย
มีโปรไหมอะมีโปรตกปลาไหมแบบนั่นอะมีโปรวิ่งเร็วอะ
เป็นลิโตนี้ลองลองร้องเพลงกันเป็นลิโตนี้ดิเป็นลิโตนี้เป็นโตลิโตเป็นลิโตนี้รอมันนานมันนานกับการรอคอย
อะไรวะ ไม่รู้ว่าเพลงอะไรไม่เคยฟังไม่อัพ playlist เลยอะ
ตั้งแต่กูเกิดอ่ะ
โหมึงเกิดเลยเหรอ
เอออันนี้พ่อที่กูร้องให้ฟังตอนอยู่ท้องแม่ตอนที่กูจะเกิดมาแล้ว
อ๋อ ทำไมว่าพ่อ
เอาไว้เอาไว้แล้วก็ แล้วก็ร้องเพลงเป็นลิโต
อ๋อ
ปลาที่อะไรอ่ะปลาเทล่าเฮ้ยมีปลารถด้วยว่ะเทสลาปลารถด้วยว่ะปลา
ไอสัตว์ปลารถไฟฟ้าด้วยนะ
อย่านอนนี่อย่างง่วงนอนนี่
เบนเตลิโต
<laughs> ติดติดติด
เฮ้ย เกมปลาเหี้ยแล้วเนี่ย
เออ มึงปลาไหนปลาไหนปลาปลาอะไรมึง
เมื่อกี้ปลาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ปลาส้นตีนนะ
เออปลาส้นตีนมีตีนได้เหี้ย
เอ้ย ไม่รู้ว่าปล่อยแม่ง
มีปลาเจลาไหมวะ
ตกต่อ อยากได้ปลา ปลาใจร้ายวะ
เฮ้ยปลาเจลาจริยาห้องตีน
ใจร้ายก็ชักจะเจอแล้ว บาปนะหลวงพ่อ
ไม่บาหรอก
จะผม เดี๋ยวมึงเจอคนที่
อันนี้มันบทไหว้ครู กูอยากจะเก็บตังค์สักห้าหมื่นอ่ะแล้วกูก็จะไปซื้อเบ็ดที่เทพที่สุดอ่ะคงจะปาไปครึ่งครึ่งมหาสมุทรอ่ะดูทรงอ่ะกูปาไปโน่นอ่ะ ตรงเมกาโลดอนเลยอ่ะ
มึงต้องโยนเบ็ดดีๆอะโนะพยายามให้เปอร์เซ็นต์มันสูงไว้เพื่อนมันถึงจะแบบได้ได้ได้ปลาดี
ครับพี่ เล่นกับกูเล่นของกูแท้สอนกูจัง
ๆเฮ้ย เฮ้ยกูได้ปลาแดงแล้วอ่ะปลาแดงไข่ดี
เฮ้ยกูได้ไปช่องเวลา
แม่ลาเหรอปลาช่อนแม่ลาเลยเหรอ
เออแล้วก็เอาไปเทศกาลกินปลาประจำปีเลย
มึงได้ลองปะ กูน่าจะซื้อเบ็ดมาได้ละ
กูได้ปลาปลาน้ำท่วมไอ้เหี้ย
รอบเนี้ย ปลาลาช่อน
ไปเหี้ยปลาน้ำท่วม
อ๋อ
ปลาลิ้นหมาไอ้สัส
วะผิดเหรอวะ พักผ่อนพักผ่อนครับผมไปถึงจะเป็นวันหยุดแต่ก็พักผ่อน
เออตีสองแล้วนอนครับพอนอนครับท่านผู้ชมนอนนะนอน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกับเพื่อนเล่นกันต่อเล่นกันอีก
นอน พ่อมึงอ่ะกูก็จะนอนกัน
นิดนึง เอ้ยฝนตกอีก
เจอกันเจอกัน